ใช้ปิดรอยต่อบริเวณรางน้ำหรือปล่องควันท่อระบายอากาศต่างๆก็คือใช้กับงานหลังคาโดยเฉพาะนะครับคลิปที่แล้วพี่เอกพาไปซ่อมหน้าต่างข้างหลังนี้ก็คือไปซ่อมรอยรั่วระหว่างขอบหน้าต่างกับตัวขอบปูนขอบผนังบ้านเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาซ่อมหลังคานะครับสวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะฮะช่องจะได้พูดเรื่องบ้านกันนะครับคลิปที่แล้วพี่เอกพาไปซ่อมหน้าต่างข้างหลังนี้ก็คือไปซ่อมรอยรั่วระหว่างขอบหน้าต่างกับตัวขอบปูนขอบผนังบ้านเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาซ่อมหลังคานะครับก็คือ ทางน้องเจ้าของบ้านเนี่ยก็แจ้งมาว่าหลังคามีรอยรั่วคือมันมีรอยต่อระหว่างผนังบ้านนะครับกับส่วนที่เป็นโครงหลังคาชั้นล่างนะครับตรงนั้นเนี่ย ถ้าเราทำตัวแผ่นครอบไม่ดีเนี่ยมันจะรั่วหรือไม่มีแผ่นครอบเลยเราไปใช้ซิลิโคนเนี่ยพี่เอกคิดว่ามีปัญหาตรงนั้นพี่เอกก็ไปซื้อมาละ นะครับอุปกรณ์ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเป็น waterproof tape เมื่อก่อนมันเป็นงานที่เอาไว้แปะแผ่นครอบต่างๆคือทดแทนสำหรับที่เป็นพวกการใส่แผ่นครอบผนังแผ่นครอบหลังคาแล้วก็เอาปูน มาโป๊ะก่อนแล้วถึงเอาหลังคามาครอบอีกทีหนึ่งทีนี้เราไม่ใช้แล้วเพราะว่ากรรมวิธีนั้นนะมันสักพักหนึ่งมันก็ต้องมีการมาซ่อมรอยรั่วรอยซึมต่างๆมันก็เริ่มมีพัฒนาการ ในส่วนของพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆที่สำหรับงานก่อสร้างขึ้นมาตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับมันมีหลายตัวเมื่อก่อนเป็นวัสดุเป็นคล้ายเป็นยางมะตอยเนาะแต่ตัวนี้เป็นเนื้อ PU เลยตัว PU ล้วนเนี่ยมันจะค่อนข้างทนนะครับก็ทางน้องๆที่เป็นเซลล์บอกว่า 3-5 ปีเนี่ยสบายมากนะครับเก็บไว้เฉยๆก็อยู่ได้2ปีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่แกะก่อน ทีนี้เรามาดูตัววัสดุตัวนี้เลยนะครับตัววัสดุตัวนี้ก็คือคุณสมบัติของเขาเนี่ยคือใช้ปิดรอยต่อหลังคาหรือกระเบื้องหรือกันสาดเลยนะใช้ปิดรอยต่อบริเวณรางน้ำหรือปล่องควันท่อระบายอากาศต่างๆก็คือใช้กับงานหลังคาโดยเฉพาะนะครับตัว ของเขานะฮะแกะมาจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้ากว้าง10เซนนะครับยาว3เมตรนี่เราก็ลองดูว่าพื้นที่ที่เราจะแปะเนี่ยใช้10เซนพอไหมมันมีหน้ากว้างมากกว่านี้อยู่นะแต่นี้พี่เอกมาดูแล้วของพี่เอกใช้แค่10เซนก็พอนะครับ ทีนี้ ตัวของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นด้านหน้าจะเป็นแผ่นฟอยล์นะครับแล้วก็เป็นตัวเนื้อวัสดุที่เป็นตัว PU นะครับแล้วก็ แปะกาวมานะครับเวลาเราใช้งานเราก็ลอกตัวนี้แล้วก็แปะไปกับหลังคาเลยนะครับหลังคาที่พี่เอกมุงของบ้านหลังนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับฉะนั้นการใช้วัสดุตัวนี้มากันรั่วในเบื้องต้นเนี่ย น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำความสะอาดแผ่นหลังคาก่อนติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าหน้างานเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้พี่เอกขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้วครับทีนี้ก็เจอปัญหาแล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเกิดจากการที่เราไม่ได้ใส่แผ่นครอบชนผนังนะครับเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังนะครับตัวแผ่นครอบชนผนังคืออะไรครับในงานเมทัลชีตเนี่ยมันจะต้องมี แผ่นครอบที่เอาไว้เก็บงานระหว่างที่เรามีหลังคานะครับ ด้านล่างนะครับ กับตัวที่เป็นตัวแผ่นผนังด้านข้างเนี่ยทีนี้พอเวลาหลังคาเมทัลชีตไปชนเนี่ยมันต้องมีแผ่นครอบตัวนี้ แผ่นครอบตัวนี้ต้องครอบมาถึงหลังคาร้านสันหลังคาตรงนี้เลย แล้วก็เข้าไปนี่แล้วก็สอดเข้าไปใต้ผนังนะครับ เวลาน้ำมาที่ไหลมาจากผนังเนี่ยเขาก็จะลงแผ่นครอบแล้วก็ออกมาทางนี้ แล้วก็ไหลลงมานะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าไม่มีแผ่นครอบเนี่ยรอยต่อต่างๆเนี่ยที่เกิดจาก เนี่ยตรงเนี้ยพวกเนี้ยน้ำมันจะเข้า นะครับ ตอนนี้ด้านล่างเป็นห้องครัวนะครับน้ำเข้าห้องครัวเวลาฝนตกหนักๆซึ่ง ก่อนนั้นเนี่ยพี่เอกก็ให้ทีมงานน้องๆมาแก้ไขแล้วเอามาใส่ตรงนี้ไว้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้ระยะยาวก็คือเดี๋ยวพี่เอกจะแปะผนังที่เป็นไม้ฝาเชอร่านะครับตัวตีซ้อนเกล็ดนะครับเพื่อจะได้เป็นการเก็บงานผนังนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก่อนจะจบงานตัวนี้ก็ใส่แผ่นครอบนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บอีกทีหนึ่งณตอนนี้ต้องทำเพื่อกันฝนในระยะชั่วคราวก่อน ซึ่งตัวนี้พี่เอกได้ลอง test แล้วให้น้องๆทีมงานมาเก็บแล้วก็ใช้การได้ดีนะครับก็ยังเหลือตัวนี้อีกนิดเดียว นะครับอีกไม่เยอะครับก็ ประมาณเมตรเดียวนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะตัด แล้วเอาให้ดูเลยนะครับว่าใช้งานจริงระหว่างที่แปะเป็นยังไงคือเมื่อคืนฝนตกนะครับก็ตรงนี้อุดไปแล้วรอยหนึ่งก็กันได้อยู่นะครับแต่ระยะยาวน่าจะไม่จบก็เลยต้องขึ้นมาเก็บ ให้จบก่อนนะครับก็เมื่อคืนฝนตกก็หลังคาก็สะอาดนะครับเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะแปะนะครับ ไหนๆก็ขึ้นมาอยู่บนหลังคาเมทัลชีตแล้วฮะมาคุยกันหน่อยเรื่องหลังคาเมทัลชีตเนาะก็ให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าตัวเมทัลชีตเนี่ยมันมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องของการใส่แผ่นครอบต่างๆให้มันเหมาะสมนะครับอย่างบ้านหลังนี้ไม่ยอมใส่แผ่นครอบข้างผนังนะครับก็เลยเกิดปัญหาทางด้านนี้ขึ้นมาบางทีมันนิดเดียวแหละเพราะว่าช่างเนี่ยเขาก็คิดแค่ว่าตัวผนังตัวหลังคาเนี่ยมันสอดเข้าไปใต้ผนัง1ลอนแล้วฉะนั้นน้ำจะไม่ค่อยเข้าไปแล้วก็จะไม่รั่วแล้วใช้ซิลิโคนอัดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ ช่างของท่านเนี่ย เก็บงานหลังคาดีไหมใส่เป็นครอบถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วก็ อยากให้มีการ test หลังคาก่อนบ้านใครที่ทำแล้วมีฝนตกหนักๆเนี่ยถือว่าเป็นการ test เบื้องต้นแล้วน้ำไม่รั่วก็โอเคก็ผ่านแต่บ้านหลังนี้ก็เหมือนกันนะน้ำไม่รั่วในตอนแรกนะครับก็ปลูกมาได้ พอผ่านมา2เข้าฝนที่2แล้วแหละก็เกิดการรั่วซึมนะครับพอรั่วก็รั่วเยอะเลยทีนี้มาเจอปัญหาแล้วก็แก้ไขไปเรียบร้อยระยะยาวก็จะมาทำอย่างที่เอกบอกนะครับอย่าลืมนะครับ test ทุกจุดนะครับหลังคาเมทัลชีตเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม